สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ เพื่อนๆบอกรักคุณแม่กันแล้วหรือยังคะ สำหรับวันนี้ชมรม MCP Media จะพาทุกท่านมาร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถมค่ะ ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม ได้จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา 2557 ที่กรีนโดม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเพื่อให้นักเรียนได้แสดงความกตัญญูรู้คุณ และแสดงความรักต่อคุณแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ อยากจะทำอะไรเพื่อคุณแม่บ้างคะ
อยากจะกลับไปขอบคุณแม่ที่ช่วยสอนผม มาจนได้ดีถึงขนาดนี้ แล้วก็อยากกลับไปกอดแม่ทำบุญให้แม่ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้อยู่กับแม่อีกนานแค่ไหน แต่ว่าเราก็เลยคิดว่า ต้องทำสิ่งที่ดีในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ
อยากจะกอดคุณแม่ค่ะ แล้วก็บอกรักแม่ ถึงแม่จะดุกับเรามั่งแต่เราก็ไม่เคยโกรธแม่เลยอะค่ะ
หนูก็อยากจะบอกรักแม่เหมือนกันค่ะ อยากให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดตลอดอยู่กับหนูตลอดตลอดไปนะคะ
น้องอยากจะทำอะไรเพื่อคุณแม่บ้างคะ
หนูจะ ทำงานบ้าน เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ช่วยแม่ทำงานบ้าน
สำหรับวันแม่แห่งชาติ หรือที่คนไทยทั่วไปนิยมเรียกสั้นๆว่า วันแม่ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คือวันที่ 12 สิงหาคม สัญลักษณ์ของวันแม่ คือ ดอกมะลิ เพราะดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอม เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีพิษมีภัย ดั่งความหอมของดอกมะลิ ในบริบทของสังคมวัฒนธรรมไทย แม่ คือผู้เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อลูก คอยดูแลเอาใจใส่ และประคบประหงมลูกจนเติบโต จึงมีการยกย่องและให้เกียรติสตรีเพศผู้เป็นแม่ตลอดมา ทุกยุคทุกสมัย อยากให้ช่วยกล่าวอวยพรลูกๆในวันแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ก็อยากจะขออวยพรนะคะ ให้ลูกๆทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่นอนดึกจนเกินไปนะคะ ออกกำลังกายตามสมควร มีจิตที่ดีนะคะ ไม่คิดร้ายกับใคร กายดีใจดี สุขภาพจิตและสุขภาพกายเราก็จะดีนะคะ นั่นก็คือเป็นการทำหน้าที่และก็ตอบแทนบุญคุณแม่อย่างง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ
สำหรับกิจกรรมวันแม่ของโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม นอกจากจะจัดให้นักเรียนได้แสดงความรักด้วยการกราบคุณแม่แล้ว ยังมีกิจกรรมคืนพันธุ์ปลาสู่แม่น้ำปิง เพื่อให้คุณแม่ได้ร่วมปล่อยปลากับลูกๆ และกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา สมเด็จพระราชินี ซึ่งทางโรงเรียนได้มอบต้นไม้ให้แก่นักเรียนคนละ1ต้น เพื่อนำไปปลูกกับคุณแม่และครอบครัวที่บ้านอีกด้วยค่ะ ในการที่เราจะแสดงความรักต่อคุณแม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงในวันแม่เท่านั้นนะคะ แต่เราสามารถแสดงความรักต่อคุณแม่ได้ทุกๆวันเลยค่ะ เด็กหญิงเพียงเพียรนิยตะ จากชมรม MCP Media รายงาน